เค มาแล้วมาแล้ว โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกมมีอะไรบางอย่างอยู่ในบ่อน้ำนะครับ เล่นเกมสยองขวัญ นะ โอเค อะไรวะ โอเค อ๋อ เราถือกล้องวิดีโออยู่เนาะ เปิดไฟไม่ได้นะครับ โอเค อ่าอ๋อเปิด เปิดตรงนี้เหรอ อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ ถ้า ถ้าคลิกขวามันจะเปิด ระบบ ดูในความมืดได้ โอเค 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 อ่า เปิดไฟ เปิดไฟ เพื่อความอุ่นใจฮะ โอ้ เชี่ย อะไรวะ เสียงลุ้นชิบหาย อะไรวะ อันนี้หมา อ๋อ หมานอนอยู่ ฮะ อยู่ดีก็ภาพตัดเหรอ ฮะ หมาเห่า เฮ้ย อะไรวะ งงอ่ะ เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดเปิดไฟ หมาเห่า อ๋อ มีอะไรข้างนอก อุ้ย ฉันไม่ออกไปข้างนอกหรอก หมามันเห่าอะไรบางอย่างนะฮะ มีอะไรมาทุบประตูไม่รู้ เหี้ย น่ากลัวว่ะ อ่ะ ภาพตัดอีกแล้ว อะไรอ่ะ เราอยู่ในห้องนะครับ เออ ยังไงอ่ะ อ้าว ไปดูหมาก่อนไหม อ้าว หมาไม่อยู่แล้ว อ้าว ประตูเปิด โอ้ หมาเราหายไปนะครับ ต้องออกไปตามหาหมาไหมนี่ โอเค ภารกิจตามหาหมาครับ อ่ะ เรามาเจอบ่อน้ำตามบท โอ้ ปลอกคอหมาหรือเปล่านี่ เออ ปลอกคอหมานี่ว่ะ อ่ะ เรามองลงไปในบ่อน้ำแล้วมันก็ตัด อ้าว อ้าว เราหล่นลงมาเหรอ เฮ้ย ไปทางไหนวะ ไปทางนี้ รีบวิ่งเลย โอ้ ขวาร้าย ซ้ายดี อ่ะ ซ้าย โอ้ เริ่มเป็นน้ำแล้วฮะ เอ่อ เอาตรงไปดีกว่า โอ้ ไปเรื่อยๆนะครับ มาหาหมาแล้ว อ้าว อะไรวะ เดี๋ยวต้องไปอีกรอบนึง ถ้ามันให้เลี้ยว เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้าย เชีย เออ เออ เดี๋ยวอยากตรงไปดีกว่า หายใจดังมาก โอ้ ภาพตัดอีกแล้ว อ่ะ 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 โอเค เราออกมาจากบ่อน้ำได้แล้วนะครับ มีบ้านหลังหนึ่งกลางป่า ไปดูกันว่ามันคืออะไร โอ้ หรือโบสถ์วะ เออ โบสถ์เป็นไม้กางเขนอะ ชีตโอ้ โบสถ์จริงๆด้วย ยังไงอะ อุ้ยน่ากลัวว่ะ นี่อะไรอะ เสียงอะไรอะ โอ้ น่ากลัว มันต้องให้ทำอะไรในโบสถ์หรือเปล่าวะ ยังไงเดินรอบหนึ่งก่อน เสียงน่ากลัวมาก อ่ะเดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์ มาดูว่ามีอะไรให้ทำ ไม่มีอะไรแล้วนะ เสียงอะไรวะ อ่ะขอเข้าไปรอบสุดท้ายเพื่อไปดูว่ามันต้องทำอะไรกันแน่วะ ไม่มีอะไร มีอะไรไหมไม่มีนะ กดอะไรก็ไม่ได้ด้วย ไม่มีไม่มี เดี๋ยวลองกลับเข้าไปในรูเมื่อกี้ดูก่อน ผมน่ากลัวมาก ทางตัน ฉันจะไม่กลับไปหรอกนะอ้าว ลองลองไปทางอื่นดูฮะที่ไม่ใช่โบสถ์ มีอะไรไหมวะ ไม่ใช่ดังมาก มันมืดอะ โบสถ์อยู่ตรงนั้นเนาะ ตอนนี้เราเดินรอบๆดูก่อนนะครับว่าเผื่อมันมีอะไร โอ้มืดโคตร ดีนะที่เรามีกล้องอินฟราเรดนะ อืม เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ น่าจะเป็นอะไรบางอย่างในโบสถ์ละ โอเค กลับเข้าไปในโบสถ์ก็ได้ อ่ะ เราเดินรอบแล้ว โอ้ เชี่ย ไม่เห็น โอ้ย โอเค มีสวิตช์เปิดตรงนี้ โอเค อ่ะ ลงไปกัน โอ้ย เปิดไฟได้ไหม เออ นี่เปิดไฟได้ โอเค อ้าว หมาเราเหรอนี่ กระดูกหมานี่ว่ะ อ้าว เอาหมาตายแล้วครับ เราต้องทำอะไรต่อวะ กลับบ้านไหม ไม่มีอะไรทำอ่ะ เออ น่าจะต้องกลับครับ กลับดีกว่า เสียงอะไรวะ โอ้ ตอนนี้ในโบสถ์มืดแล้วนะฮะ อุ้ย เชี่ย อ้าว ผีหลอก โอ้ อ่าหนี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  ไหนวะ ทางออกตรงไหนวะ ต้องหนีนะฮะ หมาตายแล้ว เอออย่า ทางออกอยู่ไหนวะ ทางไอ้รูที่เราออกมา เห็นนะ มันอยู่หน้าโบสถ์ แล้วโบสถ์อยู่ไหนวะ โอ้โหเชี่ยโอ้โห โดนฆ่าเหรอ โอ้โห ไม่กล้าดูฮะ อ้าว ตายเหรอ อ่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ กล้องโดนทิ้งไว้ อ่า ไม่ ไม่เจอศพ ตำรวจมาเจอ อ่า กล้อง บันทึกภาพ อ๋อ โอเค ก็คือ เราก็ตายนะครับ หมาก็ตาย อ่ะ จบแล้วครับ โอเค งั้นปิดไลฟ์กันนะฮะ มีแค่นี้ฮะ สรุป เราตาย หมาก็ตาย โดยปีศาจอะไรไม่รู้ โอเค เราปิดไลฟ์ก่อน